ตัว limited 100 ปีมันมีความพิเศษยังไงอะพี่
ตัว limited 100ปีมันเป็นตัวฉลอง มาด้าครบ100ปีอะครับ มันก็จะมีพิเศษตรงที่มีพวกเพจ100ปี แล้วก็ภายในเป็นสีแดงปักหัวหมอนอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่าฮะ ก็คือจะแตกต่างกันประมาณนี้ถูกไหมพี่
ใช่แล้วก็เป็นรุ่นแรกที่มีซันรูฟของ Mazda 3
อ๋อ โอเคแล้วราคาเขาแพงกว่าเดิมเยอะไหมพี่
แพงกว่า100,000ครับ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม Ball VCK นะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะพาไปดู Mazda 3 นั้นเพื่อนผมบอกเลยว่าในช่องผมมาแทบจะไม่ได้ถ่าย Mazda เลยอะวันนี้จัดให้ดูอีกหนึ่งแนวทางการแต่งนะครับทุกคนบอกเลยคันนี้ถูกใจแน่นอนนั้นเพื่อนนี่ก็จะแนวแบบเรียบๆนั้นเพื่อนโหแต่ผมบอกเลยว่าหล่อลงตัวแน่นอนนี่และที่สำคัญนะทุกคนคือคันนี้มันพิเศษกว่า Mazda 3 ทั่วไปตรงที่คันนี้เป็น Mazda 3 ตัว100 ปีนั้นเพื่อนนะถามว่า100 ปีแตกต่างกันยังไงมีความพิเศษยังไงอ่ะเดี๋ยวเราค่อยไปรับชมในคลิปนั้นเพื่อนนะคันนี้เป็นไงแต่งถูกใจไหม นี่ให้ดู แนวแบบเรียบๆคลีนๆนะเพื่อนรถขาวล้อเงินนั้นเพื่อนแล้วก็จะตัดด้วยเบรกแล้วก็จะมีพวกลิ้นรอบคันนั้นเพื่อนโห สวยงามอ่ะ สวยจริง ผมว่า Mazda ไม่ต้องทำอะไรเยอะนะใส่ลิ้นจัดทรงเนี่ยแล้วก็จะมีหางหลังคาร์บอนนะที่เป็นของ Auto X นั้นเพื่อนเนี่ยนะให้ดูท้าย เนี่ยท้ายก็เดิมๆนะมีแค่ diffuser หางหลังอะไรแค่นี้แบบไม่ต้องเยอะเลยผมว่าโคตรหล่อโคตรลงตัวเลยเพื่อนนะใครชอบผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะสำหรับ Mazda 3 คันนี้นะอ่ะเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปวิดีโอนี้กันเลยผมไปครับทุกคนไปชม Mazda 3 ตัว100 ปีกันเลยครับผมไปหาทางเจ้าของรถเลยพี่บอยสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ วันนี้ขออนุญาตมาชม Mazda 3 พี่บอยหน่อยนะ
ได้เลยครับ
ครับผมเอาจริงๆผมไม่ได้ลงคลิป Mazda 3 มานานมากเดี๋ยววันนี้รบกวนรีวิวรถพี่บอยหน่อยแล้วกันนะ
ยินดีครับ
ครับผมก่อนที่จะไปดูตัวรถผมให้พี่บอยแนะนำตัวรถหน่อยพี่ว่าคันนี้เป็น Mazda 3 ตัวไหนปีไหนครับพี่บอย
ก็คันนี้เป็น Mazda 3 ตัว Limited 100 ปีครับผม
ครับผมอันนี้ผมถามเพิ่มนะพี่ตัว Limited 100 ปีมันมีความพิเศษยังไงอะพี่
ตัว Limited 100 ปีมันเป็นตัวฉลอง มาด้าครบ100ปีอะครับ มันก็จะมีพิเศษตรงที่มีพวกเพจ100ปี แล้วก็ภายในเป็นสีแดงปักหัวหมอนอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่าฮะ ก็คือจะแตกต่างกันประมาณนี้ถูกไหมพี่
ใช่แล้วก็เป็นรุ่นแรกที่มีซันรูฟของ Mazda 3
อ๋อ โอเคแล้วราคาเขาแพงกว่าเดิมเยอะไหมพี่
แพงกว่า100,000ครับ
แพงกว่า100,000เดี๋ยวเราค่อยพาไปดูนั้นเพื่อนว่าอย่างตัว100
ใช่
ปีเนี่ยเขามีจุดไหนที่เพิ่มมาบ้างเดี๋ยวเรามาดูของแต่งกันนิดนึงนะผมก็ไม่ได้ถ่าย Mazda 3 มานานมากเดี๋ยววันนี้จัดให้ดูนะเพื่อนก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางการแต่งนะเผื่อใครที่กำลังสนใจหรือว่าขับ Mazda อยู่อยากจะชมแนวทางการแต่งนะเดี๋ยววันนี้จะพามาชมนะครับอย่างคันนี้ด้านหน้าพี่บอยทำอะไรบ้างอะพี่
ด้านหน้าก็จะเป็นใส่ลิ้นหน้าเพิ่มครับ เป็นลิ้นหน้าของ AZC ครับผม
ชิ้นเดียวเลยถูกไหมพี่
ใช่ครับ เป็นลิ้นหน้าชิ้นเดียวครับ
ชิ้นเดียวนี้คือผมบอกเลยว่ารถดูหล่อขึ้นเป็นกองเลยนะเพื่อนไฟหน้ากระจังทุกอย่างเดิมถูกไหมพี่บอย
เดิมครับ
โอเคด้านหน้าก็จะประมาณนี้มีแค่ลิ้นหน้าของ AZC นะครับทุกคนต่อไปสีนิดนึงพี่บอยอย่าง Mazda อย่างเงี้ยถ้าเกิดเป็นสีขาวเงี้ยเราต้องเพิ่มเงินไหม
ไอตัวนี้มันเป็นตัว100 ปีอย่างที่บอกมันจะมีแต่สีขาวอย่างเดียวครับไม่มีสีอื่นเลย
อ๋อก็คือเขา fix มาเฉพาะสีขาวเลย
ใช่ครับมันจะเป็นเหมือนสีธงชาติญี่ปุ่นนะครับก็คือสีขาวตัดสีแดง
อ๋อโอเคโอเคผมเข้าใจแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างนิดนึงครับพี่บอย อย่างคันนี้พี่บอยก็มีเปลี่ยนล้อมาด้วยถูกไหมพี่
ใช่ครับ
ครับผมคันนี้ใส่ล้อตัวไหนพี่บอย
เป็นล้อเวก VF 03มั้งครับ
ครับผมคันนี้สเปคยังไงบ้างพี่
เป็นขอบ18 off 35ครับ
ขอบ18 off 35อ่ะเดี๋ยวเรามาดูล้อนิดนึง
ใช่ครับ
อันนี้ผมถามเพิ่มนะพี่ปกติ Mazda 3เราสามารถใส่19ได้ไหม
ใส่ได้ครับแต่ว่าถ้าเกิด
ใส่ได้ใช่ไหม
กระแทกแรงๆมันอาจจะติดอะครับ
อ๋อมันจะกระด้างนิดนึงถูกไหมพี่ถ้า 19โอเคแต่ว่า19เขาก็จะเต็มกว่าถูกไหมพี่บอย
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเคอันนี้ก็เน้นใช้งานนะพี่เนาะนุ่มนวลโอเคนี่นะเพื่อนล้อเวกนะขนาดขอบ18นะสำหรับใครที่กำลังเลือกแบบอยู่นะว่าจะใส่18ดีหรือว่า19ดีอ่ะถ่ายให้ดูแล้วนะเพื่อนคันนี้เปลี่ยนเบรกด้วยนะพี่บอสเนาะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับเปลี่ยนเบรกด้วยครับ
ครับผมเป็น Brembo นะพี่เนาะ
ใช่ครับเป็น Brembo Cadillac CTS-V อะครับ
ครับผมแล้วที่สำคัญนะสีปั๊มเขาเป็นสีเหมือน monoblock นะพี่เนาะ
ใช่ครับ
นี่นะเพื่อนสีออกเทาๆนะโลโก้แดงโอเคจานเท่าไหร่อ่ะพี่ทราบไหม
จะเป็นประมาณ365มั้งครับถ้าจำไม่ผิด
365พอดีเป๊ะเลยเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับถ้าใส่ใหญ่กว่านี้มันอาจจะมันเสี่ยงที่จะติดอะครับก็เลยเอาเท่านี้พอ
ครับผม นี่คือแบบเขา fitment มาเป๊ะเลยนะเพื่อนใส่ล้อกับ18นะโห fitting แบบเป๊ะเลยอะไม่ได้ลองพวก spacer อะไรเนาะพี่เนาะ
ไม่ได้ลองครับ
ไม่ได้ลองเลยโอเคเนี่ยซีรีส์ยางเขานะ225 40 18เท่ากันเลยไหมพี่
ใช่ครับเท่ากันหน้าหลัง
โอเคเท่ากันเลยหน้าหลังนี่แล้วก็ตรงนี้ถูกไหมพี่บอย
ใช่ครับเป็นเพจ100 ปี
อันนี้จะเป็นเพจ100 ปีนะก็คือด้านนอกก็คือจะให้มาแค่จุดเดียวที่จะแตกต่างถูกไหมพี่
ใช่ครับ
นี่นะเพื่อนจุดเดียวเลย แล้วก็อย่างด้านข้างก็มีสเกิร์ตข้างถูกไหมพี่บอย
ใช่ครับสเกิร์ตข้างก็ AZC เหมือนกันครับผม
อ๋อสเกิร์ตข้างนี้ก็จะเป็นของ SC แต่ว่ารถพี่บอยที่ผมสังเกตคือแทบจะไม่มีคาร์บอนเลยป่ะพี่
ภายนอกแทบจะไม่มีเลยครับเพราะว่าคาร์บอนถ้าเกิดสมมุติว่ามันเฉี่ยวหรือมันขูดมันซ่อมยากครับ
แทบจะไม่มีเลย ครับผมโอเคพี่บอยและอย่างคันนี้ช่วงล่างพี่บอยทำยังไงบ้างพี่
ช่วงล่างเป็น Tein Street Advance Z ครับเน้นนุ่มๆ
ครับผม
แม่บ้านชอบ
ครับผมก็แนวนุ่มๆถูกไหมพี่
ใช่ครับ
ครับผมเดี๋ยวผมให้ดูทรงนิดนึงนะเพื่อนเนี่ย คันนี้คิดว่าขับไปไหนไม่น่าติดถูกป่ะพี่บอย
ติดบ้างนิดหน่อยครับแต่ส่วนใหญ่ก็ไปได้หมดครับ
อ๋อติดบ้างนิดหน่อย ครับผมครับผมแต่โดยรวมถือว่ากำลังดีนะเพื่อนนะไม่ได้แบบเตี้ยเกินไปนะเดี๋ยวเราพาไปดูด้านข้าง
ใช่
นี่อันนี้คือด้านข้างนะเพื่อนนี่ ก็จะมีสเกิร์ตข้างของ SSC นะแล้วก็เบรกด้านท้ายก็คือพร้อมเบรกไฟฟ้านะพี่เนาะ
ใช่ครับ
ก็คือจะเป็นของตัว Cadillac นะเพื่อนๆนี่อันนี้ทำที่บอสเบรกป่ะพี่ใช่ไหม
ใช่ครับถูกต้องครับ
บอสเบรกแพงไหมพี่เบรกหน้าหลัง
ประมาณ180,000มั้งครับถ้าจำไม่ผิด
180,000นะสำหรับใครสนใจก็ไปหาสั่งกันได้นะเพื่อนโอเคเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายนิดนึง อย่างด้านหลังคันนี้พี่บอยทำอะไรบ้างเอ่ย
ด้านหลังก็จะมี diffuser ของ AZC เหมือนกันครับ แล้วก็เป็นปลายท่อไทเทเนียม
ครับผม
JTC พร้อมพักกลางครับผม
ครับพี่อ๋อคือรอบคันนี้คือจะเป็น
แล้วก็มี
AZC หมดเลยเหรอพี่
ใช่ครับลิ้นรอบคันเป็น AZC ทั้งหมดเลยครับ
อ๋อ โอเคโอเคจะมี diff หลังนะเพื่อนก็คือเป็นงานของ AZC แล้วก็จะมีท่อของ JTC ถูกไหมพี่
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมพาไปดูแต่จุดนั้นเพื่อนนี่ อันนี้จะเป็น diffuser AZC นะก็คือพี่บอยเขาจะเลือกเป็นสีดำเงานะเพื่อนนี่ ถ้าเกิดคาร์บอนก็จะแพงกว่านิดนึงถูกไหมพี่
ใช่ครับ คาร์บอนแพงกว่าประมาณ10,000ครับ
ประมาณโอ้โหประมาณ10,000นะเพื่อนนี่อันนี้ปลายท่อเขานะเอ้ยเขาจะเลเซอร์คำว่า JTC Titanium Mazda Skyactiv เลยเพื่อนโอ้โห limited มากเลยไฟท้ายทุกอย่างเดิมนะพี่บอยเนาะ
เดิมครับ
ไฟท้ายทุกอย่างเดิมแล้วก็จะมีตรงหางหลังนะพี่เนาะ
ใช่ครับ หางหลังเป็นของ Auto X คาร์บอนครับ
อันนี้เป็นคาร์บอนชิ้นเดียวเลยนะพี่เนาะ
ใช่ครับ
เป็นจุดเดียวเลย Auto X แพงไหมพี่หางหลัง Auto X
10,000กว่าบาทนะครับผม
10,000 กว่าบาทแต่สวยมากนะพี่เนาะคาร์บอนเขาเงาเงา
ใช่ครับมันจะมีสองตัวสองเวอร์ชันแต่อันนี้เป็นเวอร์ชันแรก
ครับผม ครับผมสวยมากเลยเพื่อนผมไปดูนะผมไปดูมุมนี้ สวยจัดเลยนะมุมนี้นะ โอเคเดี๋ยวผมขอดูภายในรถนิดนึงพี่บอย
ได้ครับ
อันเพื่อนเดี๋ยวเรามาดูภายใน อย่างภายใน ตัว Mazda 3 100 ปีเขามีอะไรพิเศษบ้างพี่
ภายใน ภายในก็จะมีอย่างที่บอกก็คือเบาะสีแดงนะครับ แล้วก็ภายในเป็นสีขาวทั้งหมด
ครับพี่
แล้วก็ที่พิเศษก็จะมีหัวหมอนปักโลโก้100 ปีอะครับ
อ๋อก็นี่เลยผมไปดูนะ เป็นเบาะตัวสีแดงนั้นเพื่อนนี่เห็นปะ นี่อันนี้คือจะเป็นเบาะสีแดงแล้วก็หัวหมอนตรงเนี้ยก็จะปัก100 ปีแล้วก็เป็นโลโก้ Mazda อ๋อคือด้านหลังเขาก็จะเป็นเบาะสีแดงใช่ไหมพี่บอย
ใช่ครับ เป็นเบาะสีแดงหมดทั้งคันครับ
อ๋อเขาจะเป็นแดงออกเข้มๆนะพี่เนาะโอ้ดูแบบดูแพงมากเลยเพื่อนแล้วก็จะมีหลังคาซันรูฟตรงไหนพี่บอยที่ให้มา
ใช่ครับหลังคาซันรูฟเปิดไฟฟ้าเหมือนกันครับ เปิดปิดไฟฟ้า
อ๋อ โอเคโอเคสวยงามสวยงาม
ตอนแรกจะมีเฉพาะตัว100 ปี แต่ตอนนี้ตัวธรรมดาก็น่าจะมีแล้วครับ
ครับผมครับผมโอเคแล้วก็ตรงนี้ถูกไหมพี่บอยที่พี่บอยบอก
ใช่ครับเป็นสีขาวด้านหน้า
ฝั่งคอนโซลด้านหน้า ก็คือจะเป็นสีขาวนะเพื่อนก็คือเฉพาะสีขาวอย่างเดียวถูกไหมพี่
ใช่ครับ ตัว100 ปีมีแต่สีขาวอย่างเดียวเลยครับ
ตัว 100 ปีมีแต่สีขาวอย่างเดียวลำโพง Bose นะเพื่อนน่าจะติดรถมาด้ามาอยู่แล้วป่ะพี่ใช่ไหม
ใช่ครับลำโพงติดรถครับ
ลำโพง Bose แล้วก็พวกสวิตช์ตรงอันเนี้ยไอตรงกระจกอ่ะก็จะเป็นคาร์บอนนะพี่เนาะ
ใช่ครับ ตรงนั้นทำเพิ่มครับ
ตรงนี้จะทำเพิ่มนะเพื่อนเนี่ยตรงเนี้ยแผงประตูเนี้ยก็คือเขาจะเป็นสีขาวนะโหสวยมากเลยแล้วก็ตรงนี่ผมไปดูคอนโซลทรงพวงมาลัยเกียร์ ก็จะเป็นคาร์บอนเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
โอเคหัวเกียร์อะไรเราก็เปลี่ยนถูกป่ะพี่บอย
ใช่ครับ เป็นคาร์บอนตัดกับ Alcantara ครับ
อ๋อโอเคโอเคโอ้โหดูแบบสปอร์ตมากเลยนะเพื่อนพวงมาลัยพี่บอยเปลี่ยนเนาะ
ใช่ครับ คาร์บอน Alcantara เหมือนกัน
ครับผม เป็นพวงมาลัย Alcantara แล้วก็ผสมด้วยคาร์บอนนั้นเพื่อนโอ้พวงมาลัยสวยมากเลยอันนี้แพงไหมพี่บอย
พวงมาลัยประมาณหมื่นปลายๆมั้งครับ
หมื่นปลายๆสำหรับใครสนใจแอร์แบ็กไม่ต้องย้ายนะพี่เนาะ
ไม่ต้องย้ายครับ
ไม่ต้องย้ายใช้ของเดิมได้เลยนะสำหรับใครสนใจอยากจะทำนะ แล้วก็พรมผมลืมสังเกตพรมนี้คือให้พรมแดงมาป่ะพี่
ใช่ครับพรมแดงก็เป็นตัวของ100 ปีมาเลยครับ
อ๋อนี่เขาจะเขียนว่า 100 ปีเลยนะ
ใช่มีพรมอีกอย่างหนึ่งที่แตกต่าง
โอเคอ๋อคือภายในก็จะเป็นสีแดงแบบนี้เลยเพื่อนๆแต่สวยมากเลยนะสวยมาก และอย่างเครื่องยนต์แตกต่างไหมพี่บอย
เครื่องยนต์เหมือนกันหมดเลยครับ
อ๋อเหมือนกันหมดเลยคันนี้เครื่องยนต์พี่บอยมีทำอะไรเพิ่มไหม
เดิมสนิทเลยครับผม
เดิมสนิทเลยก็เน้นรถเดิมใช้งานนะพี่บอยเนาะ
ใช่ครับ
ครับผมคันนี้อนาคตมีแผนทำอะไรเพิ่มไหมพี่
อยากใส่ช่วงล่างถุงลมครับผมจะได้แบบไปไหนมาไหนได้สะดวกหน่อย
อ๋อก็จะแนวแบบจอดกองสไตล์อเมริกาอย่างนี้ถูกไหมพี่บอย
ใช่ครับ
ครับผมคันนี้เบ็ดเสร็จโดยรวมประมาณเท่าไหร่พี่บอย
น่าจะประมาณ400,000นะครับ
ประมาณ 400,000 นะเพื่อนสำหรับใครที่ขับ Mazda 3 อยู่ก็ลองดูเป็นอีกหนึ่งแนวทางการแต่งได้นะคันนี้ก็จะสไตล์แบบ clean ๆเรียบๆนั้นเพื่อนรถขาวล้อเงินเนาะประมาณนี้ได้เลยครับพี่บอยวันนี้ผมขอบคุณพี่บอยมากขอบมากครับ
ยินดีครับสวัสดีครับ
ก่อนจบคลิปผมรบกวนฟังท่อ Mazda นิดนึงได้ไหมพี่
ได้ครับ
อ่ะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อนิดนึงเพื่อนนี่ ผมก็ไม่ค่อยได้ยิน Mazda 3 ทำท่อมาเลยอาจจะมาฟังนิดนึงนะ มาดูซิว่าจะเสียงเป็นยังไง เสียงก็จะแน่นๆสไตล์ Mazda นะเบิ้ลนิดนึงครับพี่บอย โอเค แน่นๆนั้นเพื่อน เสียงเขาก็จะแน่นๆหนูไหมพี่บอยเนาะ
ใช่ครับไม่ดังมากแต่ถ้าเกิด ขับแบบรอบสูงหน่อยก็จะมีดังนิดนึง
โอเคได้เลยวันนี้ขอบคุณอีกครั้งครับพี่บอยขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
นี่นั้นเพื่อนคลิปนี้พามาชม Mazda 3 นะตัว100 ปีนะโอ้โหในที่สุดผมก็หามาให้ดูได้นะเพื่อนนะสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเพื่อนลองดูเป็นอีกหนึ่งแนวทางนะตอนแรกผมคิดว่าคันนี้คือ Mazda 3 ปกติแต่ไม่ใช่นะพอมาเจอคันจริงเอ้ยเจ้าของบอกว่าคันนี้มันคือ Mazda 3 ตัว100 ปีนะแล้วผมเพิ่งรู้นะว่าถ้าเกิดตัว100 ปีอ่ะเขาจะมีแค่สีขาวสีเดียวเลยที่ให้เลือกนั้นเพื่อนก็จะแพงกว่า Mazda 3 ทั่วไปนะประมาณ 100,000 บาทนะสิ่งที่มันจะแตกต่างกว่า Mazda 3 ทั่วไปนะคือจะมีเพจซ้ายขวานะแล้วก็จะเป็นภายในก็คือจะเป็นเบาะสีแดง100 ปีเลยแล้วก็จะเป็นพวกพรมสีแดงนั้นเพื่อนก็เป็นพรม100 ปีนะแล้วก็จะมีหลังคาที่เป็นซันรูฟนั้นเพื่อนอันนี้จะเป็นสิ่งที่แตกต่างกว่า Mazda 3 ทั่วไปนะครับนะใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยประมาณนี้นะครับผม ก็เป็นว่าใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะก็กดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าใครอยากจะชม Mazda แบบนี้อีกคอมเมนต์กันมาได้นะเดี๋ยวจะพยายามหา Mazda สวยๆหล่อๆแต่งสุดๆมาให้ดูนะเพื่อนนะวันนี้ก็จัดให้ดูอีกหนึ่งแนวทางการแต่งวันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมบ๊ายบาย